สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่WanwarinChannel ค่ะ ในวันนี้นะคะเป็นรายการ Doobaan by Wanwarin ค่ะ และตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กับพี่อุ้ม Wanwarin ภูลผลฮิรันค่ะ วันนี้พี่อุ้มนะภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ ที่จะพาทุกคนนะคะมาดูบ้านหลังหนึ่งแต่วันนี้อยู่ที่อำเภอเดชอุดมค่ะ วันนี้นะคะพี่อุ้มไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้มากับ
สวัสดีค่ะ เทเรซาถอมศรีนามูทาค่ะ วันนี้ซ่าเป็นคนที่ดูแลบ้านตรงนี้นะคะเดี๋ยวนำพาบ้านนี้ให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามและความกว้างค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันดูนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่อยู่นะครับวันนี้ได้มีโอกาสดีที่จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการแนะนำบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่ดีมากๆหลังหนึ่งครับหลังนี้เนี่ยอยู่ที่เดชอุดม ผมอยากจะมาเสริมให้ในมุมของในเรื่องของการก่อสร้างในแง่ของวิศวกรรมในเรื่องของการออกแบบให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรเด็ดอันที่เห็นอย่างเด่นชัดได้เลยนะก็คือตัวสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำตัวนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับก็เป็นสระว่ายน้ำที่มีมาตรฐานการก่อสร้างที่ดีมีระบบของตัวกรองน้ำที่เป็นมาตรฐานเป็นระบบเกลือนั่นเองครับแล้วก็เป็นไซส์ที่ขนาดกำลังดีสำหรับบ้านพักอาศัยมีขนาด4เมตรคูณ12เมตรเป็นไซส์ที่กำลังดีเลยครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยบ้านหลังนี้ผมจะพูดถึงในเรื่องของ การออกแบบคุณภาพการก่อสร้างเด่นเลยก็คือตัวสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ในตำแหน่งทิศเหนือของตัวบ้านสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบ้านเรานะครับอยู่ทางเหนือเส้นศูนย์สูตรนั่นหมายความว่าตะวันจะอ้อมใต้ตำแหน่งของสระว่ายน้ำเนี่ยสามารถรับแดดกลางวันได้ดีแต่ว่าตอนตกบ่ายเนี่ยก็จะมีเงาของตัวบ้านเนี่ยคล้อยบางตัวสระว่ายน้ำให้ได้บางส่วนซึ่งเป็นการวางตำแหน่งบ้านแล้วก็สระว่ายน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับบ้านมีขนาดพื้นที่1ไร่เพราะฉะนั้นตัวบ้านตัวสระว่ายน้ำที่วางแปลนวาง layout แปลนตรงนี้เนี่ยวางได้ดีทีเดียวเลยครับต้องชม เจ้าของบ้านแล้วก็ตัวสถาปนิกที่มาวาง layout ตัวนี้ให้นะครับดี นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวหลังคาหลังคาเป็นจุดเด่นไฮไลท์เนี่ยขับรถเข้ามานะครับมองเห็นแต่ไกลหลังคาแตกต่างแล้วก็ใช้ของดีเป็น CPAC Monier รุ่นที่เป็นเพรสทีจที่เป็นรุ่นหลังคาแผ่นเรียบนะครับซึ่งก็จะมีราคาที่แพงแล้วก็สวยงามทีเดียวจะพูดถึงเรื่องของคุณภาพการก่อสร้างในสายตาวิศวกรเนี่ยเรามาถึงปังปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมทำผมก็ต้องจับผิดก่อนละว่าคุณภาพการก่อสร้างเป็นอย่างไรนะ ผิวเรียบเนียนไหมดิ่งฉากได้ไหมมีรอยแตกร้าวไหมบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่พูดได้เลยว่าหาไม่เจอ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องทราบ
บ้านนี้ถือว่าเป็นรีสอร์ททำเป็นทั้งบ้านและเป็นทั้งรีสอร์ทเลยค่ะ กว้างมากค่ะ โดยเฉพาะไฮไลท์สระว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ
เหมาะกับการพักผ่อนมากค่ะ
ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ยังมีอีกหลายข้อด้วยกันนะคะมีอะไรบ้างคะน้องซ่า
ก็จะมีแบบเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีห้องนอนที่กว้างมาก ครัวที่กว้างมากทันสมัยนะคะ คืออยู่แล้วชิลๆสบายๆ คืออยู่แล้วผ่อนคลายค่ะ เหมือนไม่ใช่บ้าน เป็นมากกว่าบ้าน คือรีสอร์ทนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะพี่อุ้ม ข้อดีคืออะไรคะ เจ้าของบ้านใจดีมากค่ะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทุกอย่างเลยค่ะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ
สุดยอดของความคุ้มค่าแล้วค่ะราคาที่เปิดในวันนี้นะคะนั่นก็คือราคา 8.8 ล้านบาทเท่านั้นค่ะราคานี้นะคุณได้ทั้งหมดนะคะทุกๆอย่างที่อยู่หลังนี้เลยนะคะโดยเฉพาะแอเรียบ้านหลังนี้ก็คือทั้งหมดคือ1ไร่นะคะในอำเภอเดชอุดมนะคะอำเภอที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอำเภอที่เจริญที่สุดแล้วนะคะและนิคมอุตสาหกรรมก็กำลังจะเกิดขึ้นในที่นี้ด้วยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ อยากให้รีบมาจับจองนะคะ
ค่ะ
จริงๆซ่าก็อยากได้เองเลยค่ะเนี่ยตอนนี้
ไปแค่กระปุกมา <laughs> นะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็ในวันนี้นะคะคลิปของเรานะคะ Doobaan by Wanwarinนะคะคงต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง WanwarinChannel ในรายการ Doobaan by Wanwarin ทุกวันอาทิตย์ค่ะพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พี่อุ้มนะคะกับเทเรซาคงต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ